อุทยานหลวงราชพฤกษ์ ภายใต้การดำเนินงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน สถานที่ซึ่งได้รับการขนานนามว่า ตระการตาพันพฤกษา แหล่งล้ำค่าแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน มีการสำรวจปัญหา ความต้องการ และประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการทั้งในรูปแบบออนไลน์ และรูปแบบออฟไลน์ ศูนย์รวมของความงามทางธรรมชาติ พื้นที่พักผ่อนของประชาชน และแหล่งบริการภาครัฐที่ก้าวทันโลกอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยวิสัยทัศน์เป็นแหล่งเรียนรู้และบริการด้านพฤกษศาสตร์ เพื่อประชาชนอย่างยั่งยืน และพันธกิจสำคัญ เพื่อพัฒนาและให้บริการประชาชนอย่างเป็นระบบ เป็นมาตรฐานบนพื้นฐานของความเข้าใจในความต้องการของประชาชนทุกกลุ่ม ที่นี่จึงไม่ได้เป็นเพียงอุทยาน แต่คือพื้นที่ที่ประชาชนเข้าถึงได้จริง เนื่องจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์มีพื้นที่ทั้งหมด 470 ไร่ จึงทำให้การเข้าถึงการให้บริการในแต่ละจุดมีการเข้าถึงยาก และมีความซับซ้อนของพื้นที่ การเข้าถึงข้อมูลที่ไม่ทั่วถึง และระบบบริการที่อาจยังไม่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มผู้รับบริการ เราจึงยกระดับมาตรฐาน และริเริ่มโครงการพัฒนามาตรฐานและการให้บริการ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับประสบการณ์ที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา อุทยานหลวงราชพฤกษ์ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงาม แต่ยังมุ่งพัฒนาการบริการอย่างเป็นระบบ ตามแนวทาง ศูนย์ราชการสะดวก โดยมีการสำรวจความต้องการและความพึงพอใจทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์อย่างต่อเนื่อง ในด้านกายภาพ เราได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับผู้ใช้บริการทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม ทั้งจุดพักผ่อน อาคารบริการข้อมูล ที่จอดรถพิเศษ รถเข็น ห้องน้ำคนพิการ น้ำดื่มสะอาด พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยครอบคลุมทั่วพื้นที่ และอาคารบริการข้อมูลได้เพิ่มการให้บริการใหม่ ไม่ว่าจะเป็นของหายได้คืน และการบริการน้ำดื่ม ด้านคุณภาพการบริการ เราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ไม่มีพักกลางวัน มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดวัน และยังใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการบริการนอกเวลา ผ่านระบบตอบกลับอัตโนมัติ และแชทบอท นอกจากนี้ เรายังพัฒนาบริการผ่านแพลตฟอร์ม LINE OA เพื่อประชาสัมพันธ์และจัดการข้อมูลโดยไม่เพิ่มงบประมาณ รวมถึงใช้ QR Code ในกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ที่นี่เป็นศูนย์บริการที่สะดวก รวดเร็ว ครบ จบในที่เดียวภายใน 1 นาที เพื่อเข้าถึงทุกคนอย่างแท้จริง ความสำเร็จในการพัฒนาการบริการ เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่ทำงานด้วยความเข้าใจในความต้องการของผู้รับบริการ แม้จะต้องเผชิญข้อจำกัดในด้านต่างๆ แต่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ยังคงเดินหน้าเพื่อสร้างระบบบริการที่สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงได้อย่างแท้จริง สิ่งที่การันตีความสำเร็จของเราได้ดีที่สุด ไม่ใช่เพียงรางวัลในระดับจังหวัดหรือประเทศ แต่คือเสียงตอบรับจากผู้ใช้บริการจริง ที่สะท้อนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้สัมผัสได้
ที่นี่พนักงานบริการดีมากค่ะ ให้ข้อมูลในสวนดีมาก แล้วก็มีที่จอดรถและป้ายบอกทางตลอดค่ะ
เพราะสำหรับเรา การให้บริการที่ดีไม่ใช่ภารกิจชั่วคราว แต่เป็นความตั้งใจที่จะดูแลผู้รับบริการด้วยมาตรฐานที่ยั่งยืน อุทยานหลวงราชพฤกษ์ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและยกระดับการให้บริการสู่ระบบดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมการใช้ e-Service เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าชมและการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการขยายพื้นที่และรูปแบบการให้บริการ ให้ครอบคลุมและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการในทุกกลุ่ม อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะบุคลากร เพื่อให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีในอนาคต เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการให้บริการที่ดียิ่งขึ้น เพื่อความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาใช้บริการจากทั่วทุกมุมโลก